อีพ่อตอนนั้นฝันว่าเห็นผี
เห็นผี
เขาบอกว่า เฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงมาแล้วดิเขาว่าที่จริงมันเป็นผีเหรอ
อืม
ผมหนาวซ้ำเพ่ย
นี่เอสโซเห็นน่ะนะ
อีพ่อเล่าให้ฟัง
โอ้อีพ่อฝันบ่อันนี้
อัน วันนี้พ่อมาพ่อมาเขาว่าพ่อกูอยู่ไสอีพ่อว่า
อืม
พ่อกูบ่มีเลย
<laughs> อีพ่อ
พ่อกูตายแล้ว
พ่อกูตายแล้วเพิ่นว่าจั่งซี้บ่
มึงมาเว้าหยังอยู่นี่ กูสินอนกูอยากนอนแล้ววะ
อืม
อีพ่อ
เพิ่นหายผีน่ะนะ
อัน รถ จะสินะโมพุทธายะเว้าจนซอแตงหมด
อืม
มัด
จนสอดแจ้งเลยแม่นบ่
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรม นำโชคนะครับในวันที่ 20 สิงหาคม 2564 นะครับเนาะ วันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปตามหาตัวเลขโชคลาภ บ่แม่นความฝันเนาะครับเนาะมันเห็นจริงๆกับน้องเอสโซนะครับ เพิ่นฝันเห็นว่าผีมาหาสิเนาะครับเนาะว่าน้องเพิ่นจะบอก น้องเอสโซจะบอกเลขตัวใดก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะ เพื่อตัวเลขของน้องเอสโซเพิ่นบอกอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขผีมีรางวัลในวันที่ 1 กันยายน 2564เนาะครับเนาะก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกัน ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังนำกันคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรม นำโชคนำเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับ
ตี 3กว่า แล้วก็มาดูตี 4บัดนี้แล้วก็ไปปู นั่งอยู่ห้องครัว
โอ้ไปนั่งห้องครัว เอสโซตื่นไหมตี 3ตื่นมาเฮ็ดหยังตี 3
ตี 3 ครึ่ง <coughs> ตื่นมากะอีแม่หันละพาตื่น
อ๋ออีแม่พาตื่นก็เลยตื่น
แล้วก็ ปูพานั่งเล่นนอนเล่นนั่งเล่นนอนเล่นไปเรื่อยๆก็วันนี้ก็
ครับ
อัน บ่ได้เฮ็ดหยังละก็นั่งไปนั่งมา ก็ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงเอ็นตึ้ง
ตึ้งมาจากไส
จาก ถึง
ชั้นสองนั่นบ่โอ้อยู่ชั้นสอง
เงินของซันครับ เงินไหมถึง
เอสโซนอนอยู่ชั้นใด
นอนอยู่ในห้องตู้
อยู่ชั้นสองอยู่ชั้นล่าง
อยู่ชั้นล่างครับ
โอ้อยู่ชั้นล่างแต่ว่าได้ยินเสียงอยู่ข้างบนชั้นสองเนาะ
ครับ คือนั่งอยู่ซื่อๆอีแม่นี่นั่งฟังราศี
อ๋อ
นั่งฟังพระ
โอ้อีแม่น่ะนั่งฟังพระเทศน์อยู่ฟังราศี
ครับ ก็นั่งไปนั่งมาแล้ว แล้วได้ยินเสียง ตุ่มเทื่อแรกละ แล้ว ก่อนที่นอนนั้นนี่ได้ยินเสียงจานตก
สาร ได้ยินเสียงก็
จาน
โอ้ได้ยินเสียงจาน
ตกตั้ง
ที่แม่เอสโซเอาไปบูชาเพิ่นประจำมันบอก
กะ กับ อีแม่กับไหว้พระกับแม่กุนอิมตลอดละแล้วก็ เปลี่ยนน้ำพระสงฆ์ให้
เพิ่นเฮ็ดเป็นกิจวัตรประจำวันแม่นบ่
กิจกรรม
อ๋อเป็นกิจกรรม เฮ็ดทุกมื้อเลย
ครับ
อ๋ออีแม่เฮ็ดทุกมื้อ
ครับ
เป็นจังไดบัดนี้
ก็ บ่ได้เป็นหยังละก็นอนบัดนี้
อ๋อเอสโซน่ะนอน
ก็ตื่นขึ้นมาตี 3ก็หั้นแล้ว เรื่องเก่าหั้นละ
ได้ยินเสียงเลยแม่นบ่
ครับ
ได้ยินเสียงนี่เอสโซบ่ได้ฝันแม่นบ่ได้ยินสดๆเลยแม่นบ่ ตื่นขึ้นมาได้ยินเสียงเลย เอสโซว่าคิดเป็นเสียงหยังที่ได้ยิน
ก็ได้ คิดว่าเป็นเสียงผีอะ
เป็นผีบ่
ครับ
เอสโซย้านอยู่บ่
ก็บ่นะ
ก็บ่ย้านแม่นบ่
พระอยู่เทิงก็หลายอยู่
แม่นบ่พระอยู่เทิงหลายเอสโซเลยบ่ย้าน
อยู่ล่างก็หลาย อยู่เทิงอยู่ล่างก็หลายหมด
ได้ยินเสียงแบบนี้มาดนบ่
บ่
มาหลายเทื่อบ่ได้ยินเสียงแบบนี้ลักษณะแบบนี้
หลาย
หลายเทื่ออยู่แม่นบ่
ครับ
โอ้แสดงว่าผู้ใดเอสโซวะ
ตั้งแต่ป .1เลย
โอ้ตั้งแต่ป.1
ปาด
เอสโซตอนนี้อยู่ป.ใด
ป.3ครับ
อยู่ป.3ครับ
ก็ เห็นก็ เทื่อเดียวหั่นล่ะ
เห็นว่าเธอเดียว
เห็นเสียง
บ่
<coughs> หลัง
คิดว่าเป็นผีหรือเป็นคน
ก็ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นผีหั่นล่ะ
คนก็สิบ่มีหรอกเนาะข้างบนเนาะเพราะว่าบ่มีคนเนาะ
สรุปมีคนบ่ทางถึง
ครับ บ่มีตอนตะกี้ไอ้เอี้ยก็นอนดู
อืม
แต่ไอ้เอี้ยไปเฮ็ดงาน
อืม
ก็เลย
ก็บ่มีคนเลย
ก็บ่มีไผอยู่
อืม
คิดว่าเป็นผีสนะบ่
แม่น
ตอนนี้คิดว่าเป็นผีบ่
ครับ ทั้งสองอย่างนี่
ฮะ
ผีกับคน
คนน่าจะมีว่าคนข้างบนน่ะ
คนหน้าบ่มี
บ่มีเลยแม่นบ่
มั่นใจ
แม่นมั่นใจ
จักเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าอยู่กับแม่สองคน
จักเปอร์เซ็นต์
กับประมาณ
รู้จักเปอร์เซ็นต์บ่
100 ล้านเลยอะ
เบ้อ
เออมั่นใจคักอัน100 ล้านน่ะมั่นใจคักแล้ว
ก็มันบ่มี
บ่มีไผเนาะ
คนอะมันบ่มีไฟ
ครับ
คือมันมีแต่ ผีอะ
อยู่ในเฮือนมีไผแหน่นอนนำกันในมื้อนั้น
ก็มีอีแม่
แม่ก็ไผอีกอีพ่อนอนอยู่บ่
บ่
โอ้อีพ่อนอนหน้า
นอนนี่ล่ะ
พ่อนอนหน้าบ่
ครับ
อ๋อ
บ่ได้เข้ามานอน
มีแต่เอโซกับแม่
นอนนำเดียว
อ๋อสองคนเนาะ
ครับ
นอนนำเดียวสองคน
ก็แลกกันพีเดียว
อ่า
ก็ บ่ได้เฮ็ดหยังแล้วบัดนี้ก็นอนเล่นบัดนี้
อืม
<coughs> ก็ได้ยินเสียงตามเคยอะล่ะ
แสดงว่าเพิ่นมาปกป้องเอสโซกับแม่บ่
ครับ
อ๋อเพิ่นมาเฮ็ดให้เห็นให้ฟัง
ก็ตีสี่ตีสี่เราก็ยังบ่เมื่อ เรายังบ่เมื่อ ชาวบ้านผีเราก็เอิ้นหั้นแหล้ว
ฮะ
ชาวบ้านผีอย่างนั้นนี้เราก็เอิ้นหั้นแหล้ว
ผู้ใดเอิ้นชาวบ้านผี
ไว้เอิ้นไว้หา หมู่ลาวเอิ้นหั้นแหล้ว
หมู่ไผ
หมู่ลาว
หมู่ผีน่ะนะ ผีนี่คิดว่าเป็นผู้ใดผีนี่คิดว่าเจ้าของบ้านเพิ่นบ่
กะ ครับ
โอ้คิดว่าเจ้าของบ้านเพิ่น
กะที่จริงก็บ่ฮู้หยังล่ะ
ครับ
กะ นั่งคิดนั่ง ก้อนเสียงนั่งคิดนอนคิด
อืม
จนเบื่อ
เออ
จนบ่ได้เว้าหยังให้อีแม่ฟัง อีแม่คงสิสงสัย
อืม แม่ถามมันจังไดบัดนี้
อีแม่ก็บ่ได้ถามเลย
บ่ได้ถามเลย
ก็ย้านอีแม่สงสัยอยู่
เออ อีแม่ซะบ่ถามเอโซเลยบ่
เออ
เพิ่นก็บ่ถามเลยแต่ว่าเพิ่นสงสัยอยู่
สงสัย
อันบ้านเลขที่เอสโซ บ้านเลขที่เท่าใดเนี่ย
88ครับ
88เอสโซจำได้เลยแม่นบ่
ครับ
โอ้ บ้านเลขที่88เนาะ
ครับ
อันนี้บ่แม่นความฝัน
ครับ
เออบ่แม่นความฝันได้เห็นจริงๆแม่นบ่
บ้านเลขที่88แม่อุ้ยฝันว่าตาพันมาหาเจ้าของเฮือนน่ะ
ครับ
แม่อุ้ยฝันว่าตาพันมาหา
บ่ยาย
ว่าเป็นห่วงอัน
ยายฝันว่าจังไดยาย
เอาก็ฝันแต่งวดก่อนนะมันมามัน
ได้ยินอยู่ไหมคะคนนี้
เว้านั่นว่ามันว่า หมูมาอยู่พี่หมูเบิ่งอีโอกแล้วจะถิ่มฟ้าถิ่มอีโอกเลยเหรอวะ
โอ้ตาพันเป็นห่วงหลานเพิ่นเนาะ
เออ กันว่าเอ๊ะ มาแล้วเข้าไปเปิดตู้เย็นน้องบอกพันเอ๊ะกันว่าเบิ่งให้เบิ่งอีโอกเอาอีโอกกันนึงเข้าตำแก้วกันกินขมุนยาถิ่มอีโอกแท้ๆได้หมูนั่น
อืม
บอกผันบอกกันครับ
โอ้แสดงเติม ตาพันเพิ่นมาคุ้มครองหลานเพิ่นอันนี้เนาะ
มาเพราะว่ามันมาอยู่เหินอยู่อย่างทุกกันก็ไม่ได้ครอบ
เพิ่นเป็นห่วงหลานเพิ่น
แล้วหมูบอกพันตายแล้วก็ อีโอกนั่นโอ๊ยไปเอ็ดอย่างจนแล้วหมดมาเล่าแต่บุเป็นแล้วก็แพงอีโอกกันเอ็ดไฟไหม้อีโอกนะไฟไหม้ในโหมันนี่
ครับ
เล่ากันเล่าว่าโอ๊ยหมูจะถึงอีโอกรถขาดอีโอกท่านได้มีโผได้มีอย่างแล้ว แต่มันบอกกัน
ครับ
มันแพงอีโบกับอีปีบอกพันนั่นลูกกันก็แพงนี่ดอกซุ่มนี้ก็ได้ มันที่ว่า เงินเอาให้พี่ใช้ประจำมาพี่โรงเรียนอยู่ขอนแก่นมันมามันสิซ้อนให้โทรศัพท์100 400แพงแพงไม่อิงก็ได้
ยายจำอายุเพิ่นได้อยู่บ่ตาพันอายุเพิ่นเท่าใด
ลูกกันโอ้น้องชายกัน47 ปีมันตาย้
โอ 47ตอนเพิ่นเสียชีวิตเนาะ
ลูกน้องชายกันนั่น
ครับ
กันละจำแท่บักซ่านะ63
ครับ
กันละจำแท่กัน
อ๋อน้องไส้เสียเนี่ยทุกคนเนี่ยย่ายจำได้เบิดเนาะ
น้องกันอันนี้ จำได้เบิดแล้ว
ตะหนมเท่าไรตะหนมน่ะ
บางหนุ่มมันก็70ทน
โอ้เจ็บสิทธิ์
คุยเดี๋ยวจะฮ้อนมือตายเฮา 70ทนทวน70ทนทวนเฮานั่นบางหนุ่ม
ครับ ตะพันเนี่ย47
47 เกิดบักพันตายพศ 2004แล้ว63บักษา
ตาชา ตาชาเท่าไรก็ โอ้ตะพัน63
ตาท่า
ครับตาชานั่นแหละ 63ครับ
ตาพันน่ะ 47ตาโยธินนะ นายชวลิต70 กันละจำแต่พ่อบักหน่อย
ครับ โอ้เคยถือกับเราอยู่ตาชาวเลียตานมเนี่ย 70
ชวลิตจริงนั่นมันละแน่นอนเถอะ
ถือเลขกับเราอยู่
มันก็ยังว่าแน่อัน แต่ฝันอยู่บ้านก็ไปหากันบักพันก็ไปอีพูนก็ไปตอนถึกนะ
ครับ
ไปแล้วว่าอัน เอาเสียหายเขาถึกไปถึกเดี๋ยวเสียหายเขาเอาของเก่าหน่อยเสียหายเขาถึกหลายๆเขาอีต่างก็พอของตามสกัด
ครับ
เสียหายเขาถึกเป็น แสนเป็นล้านคนละเฮ้ยบักพันว่าบักพันบักหนุ่มบักหนุ่มเบาไม่บักพันว่าบักหนุ่ม
ในความฝันบ่ใหญ่
อ๋อก็ฝันแต่กันไปนอนน้ำตัวผู้แก่คน้นั้นก็ยังจำอยู่เด้อ
โอ ในความฝันเนาะ
น้องไป
ครับ
ก็ซื้อกระทึก10 บาทเด้น้องเขาอียุง70
แม่นผมก็จำได้อยู่ถึงอายุตะนม 70
นั่นละนั่นละพ่อน้อย กันนั้นมั่นใจเถอะใจกันมันเถอะเด้อ น้องกันอันนี้นะมาพี่ก็เอ๊ะกันเห็นคักบักษาน้องหันเห็นให้คักแท้ กันเราขึ้นกับฝากกับอันนั้นนั่นโอ้ยเฮ็ดให้เห็นเลยวันสิน
โอ้แสดงว่าตะพันมันก็มา
มาแล้ว
ดูแลลูกหลานเพิ่นอยู่เนาะลูกหลานเพิ่นมาอยู่ครับ
อีโอกมาอยู่นี่กันว่าได้เบาได้ค่ะกันลงมาอีโอกมันมาอยู่นี่ก็หลายปีแล้วนี่แม่ว่าละพอน้อย
ครับ
มันละที่มาตึ้งตึ้งตึ้งเขาบอกเอ็ดว่าน่ะมันถึกต้องบอกเอ็ดเบานั่นมันถึก
โอ้เอสโซแม่นคักแม่นบ่บ่ได้ฝันเลยแม่นบ่เห็น
มันเป็นตึ้งตึ้งตึ้งมันบ่
แม่นบ่ได้
เลยแม่นบ่
ได้เห็นฮอดตาพันแล้วมันนั่นมัน
ฟังครับ
อืม
ถึกทองนั่นมันเบาสูตรคืออยู่เด้
บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็
คืออยากเสกจานตกบ่แรงพลัง
88 ครับ
88
ครับ
โอ้บ้านเลขที่88
อันบ่เถิดมันอยู่มันก็ตอบถึกดีแล้วเด็กน้อยมันตอบถึกเลยสัตว์แท้
คือได้ยินเสียงเอง
ได้ยินเสียงเลย
อยู่ทางถึงจานตกเพิ่งเป้งปังก็คือเด้
เอสโซบ่ได้ฝันบ่ได้หยังได้ยินเสียงสดๆเลยแม่นบ่
เขาพ่อไอ้เมนะแต่เขาว่าท่านได้ตายแต่มันบ่ตายนะพ่อน้อยมันนอนแต่ทั้งเถิง
โอ้เอสโซนอนแต่ข้างบนอย่างเดียว
นะน่ะนอนตะล่างของพันมักนอนแต่ทั้งเถิงบ่พันนั่น น้องกันนั่น
โอ้ตะพันน่ะเนาะเพิ่นนอนแต่ข้างบนเนาะ
มันมีหิงพระหิงอย่างของมันได้บ่บอกน้อย
ครับ
กันว่านะพันมาแต่พูดได้ยึดตะเถิงผู้ใดนะป่ะ
อันดู
นะจะนอนตะล่างโซนมากนะ
นอนแต่อยู่ข้างเทิงครับ
ตะกี้เขาก็นอนเทิงนี่บอกอันนี้ก็นายมัน
เอสโซก็นอนเทิงคือกัน
ได้ยินเสียงแต่อยู่ข้างเทิง
นอนก็บักเอวมันนั่นตะกี้น่ะนอนถึงบักเอวหนีมันก็เลยลงมานอนที่บักอันนี้
ครับ โอ้แสดงว่าตะพันมาหาเอสโซแล้วเนี่ย
แต่ว่าเราหูทันนี่เราก็ที่เห็นว่าบักเอโทเป็นลูกอีโอกนี่ละมันก็ได้มันจะเอตึงตึงตั้งให้เห็นนะ
อัน
มักยอกเล็กน้อยแท้เพิ่นนี่ มักยอกเล็กน้อย
เอสโซอายุเท่าใดเนี่ยจำอายุเจ้าของได้อยู่บ่
อายุ
ตัวใดเอโตป.3
8 ปีหรือ9 ปี
โอ้บ่8กับ9นี่เนาะ
ครับ
กันรู้จักอายุมันบักเอ็ด
อยู่ปใดก็ป .3บ่
ครับ
ป.3 ได้บักเอ็ด
อ๋ออยู่ป.3 ป.8กับ9ปีนี่เนาะประมาณนี้เนาะ
ว่างนี่ล่ะ
ว่ามัน9ปีบ่อันนี้
เก่านี่ล่ะพ่อน้อยตัวเขาถึกแล้ว
อันนี้บ่ได้ฝันนี่เนาะเอโซเนาะเห็นคักๆเนาะ
ครับ เห็นคือ
มันเป็นตึ้ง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 คือมันว่านเนี่ย
เราเห็นสิ
ครับ
เดี๋ยวคือเห็นสองรอบนี่ละ
โอ้แล้วเคาะแม่นบ่แล้วอยากรู้จักจังซี่เนาะ
เดี๋ยวคือเห็นสองรอบนี่ละ
อ่า
ดังรวมเดียว
มันเราก็ถือข้อจำ
ตึ้งลงมารถ
โอ้ตึ้งเลยแม่นบ่
หักรอบเดียว
ครับ
บ่มีได้อย่างน้อยที่เราเป็นจ้องนั่น
อืม
หันสินับตอนกำลังสินอนกะ
แล้วคือผีมันว่า
ได้ยินเราเห็นเสียงจาน
โอ้จานนั้นหล่นจังซี่บ่
ปัง ตอนนั้นเอโซกับไอเอี้ยวน่ะนอนน้ำเดียวอยู่ข้างเทิงตอนนั้น
ครับ
นอนน้ำเดียวก็บ่มีหยังดอก กลางมุ้งกลางนั่นกลางนี่
มันมีหิ้งพระของมันได้มันนะ
ตอนนั้นไอ้เอียวก็บ่ได้นอนนำเนาะเอโซนอนอยู่คนเดียวกับแม่
เออมันจะพาบักเอี้ยวหนีนี่แหละมันลงนอนนะแม่มันตะกี้เขานอนเทิงสองเด็กน้อยสองโถเขา
คิดว่าข้างบนบ่มีไผแม่นบ่
ครับ
นอนเทิง
โอ้ข้างบนบ่มีไผเลยเพราะว่า
ถามกันนี่
ครับ
ไอ้เอียวก็บ่อยู่แล้ว
เอออายบ่อยู่มันก็เลยขึ้นลงมานอนในโยก
ตะกี้ก็คือตัวหันละ
มันนอนกับบักเอี้ยวสองคน
คิดว่าจังได
คิดว่าจะไหนไปจะถามฟังมันเสีย้ง
ตะกี ก็คือตัวนั้นโอ้มันไปเนาะ
มันไผมันว่ามาเอ็ดตึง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 มันว่า
มันไปเนาะมันไปเนาะ อันนี้ก็มันไปเนาะหันละ
แต่เอโซบ่เคยเห็นตะพันเนาะ
ถือมา
โอ้ยก็บอกเลยเฮ้ยหาเบาแต่บักเอี้ยวยังบ่ทันเกิดเนาะโตก็ได้
เป็นวิญญาณดูผีเนาะ
โอ้คิดว่าเป็นวิญญาณเลยแม่นบ่
ถืออันมาอยู่หมองนี้เนาะ นอนดูใส่เนาะเฮ็ดหยังแน่
อืม
เรื่องความฝันมันเราก็
เฮ็ดเสียงหยังแน่
มันเว้าถือไอ้ขนขิงกัน
อืม
น้องกันนั่นก็รู้จักหมดเนาะ
อันแก้วน้ำชาก็มีอยู่ข้างถึง
บ่
อีโอกนั่นสาวก็มีบักเอวได้3
นั่นแก้
เดือนบักพันตาย
วน้ำน้อย แก้วน้อยซ้ำนี่
ครับ
ถ้วยอย่าคือตะเกียงนั่นแหละ ตะเกียงมันจับเทลงอยู่สิตะเกียงน้ำชาแก้วนั้นมีอยู่สองอันแก้ว
ครับ อืม
น้องก็กินเหล้าเด้อ เหล้าก็กินเป็นกึกเป็นกักบ่ได้เป็นโคตรจักเธอดอกเอากินอยู่
ผู้ใดเอาไปให้น้ำชา
กะอีแม่นั่น เอาน้ำใส่ไว้หั่นล่ะ เอาน้ำแบบบูชาหั่นนะ
ตัวนั้นน่ะ โอ้เพิ่นบูชาประจำเนาะ
บูชาพระอยู่ข้างเทิงพร้อม
ไว้ประจำสั่นน่ะ
ครับครับ
บูชาพระอยู่ข้างเทิงพร้อม
ประจำ แม่นความมันนะแม่มันเฮ็ดประจำมันก็เข้าตามมาให้โยกมันกินตีเนาะ มันเฮ็ดน้ำพระน้ำเจ้าน้ำหิงน้ำหอมกราบเสมอถามเฮ็ดนี่
ไอ้เยี่ยวก็เฮ็ดคือเดียว
เฮ็ดคือเดียวเลย
ก็เฮ็ดคือเดียวกับอีแม่หั่นล่ะ
ก็แม่นความมันมันเว้าถึกเด้
ถ้าลางเทื่ออัน เอโซก็ไปเฮ็ดนำอีแม่
อืม
ก็เข้าทำมันเว้าถึก
จำอายุอีแม่ได้อยู่บ่อายุอีแม่เท่าใด
44
โอ้44จำได้เบิดอันนี้บ้านเลขที่ก็88
มันได้ยินแม่มันเว้า
เอโซจำได้เบิดเนาะ
แม่นจำมันบอกจำแบบนั้น
โอ้เก่ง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 
มันบ่เว้าตามหน้าตามหลังเจอมันอยู่
อันนี้บ่ได้ฝันนะนี่
ตอนอยู่บางบอกอะ มันอยู่นำอีแม่ละ อีแม่ เข้าไปบิ๊กซีหรือโลตัสนี่ละกำลังสิพามา
ครับเป็นจังได
กะขึ้นรถตู้อะ ตะกี้กะอยากได้ของเล่นตะกี้
ครับ
มันอยากไปขึ้นแท็กซี่ไปห้างแพงไฟมันก็เกิดอยู่หุ่น
เป็นจังไดบัดเนี่ย
หักอัน
โอ้บอกอันนี้จำแม่น
อีแม่ว่าให้ก็เลยบ่เอา
มันอยากได้หันได้นี้
ก็เลยเมื่อบัดนี้
เออ
อืม
เมื่อพุ่นเลย กะ บัดนี้ก็เล่นดูเฮือนนั่นล่ะแล้วก็ไปอันอยู่อีก3 มื้อ
อยู่อีก3 มื้อ
เล่นเล่นก็เล่นน้ำมูกแล้วบ่มีเสียงบ่มีหยังค่ะ แล้วกลับมาได้อัน2-3 มื้อแล้วได้ยินเสียงต้องตั้งต้องตั้งอยู่
อยู่ไสอันนี้
อยู่เฮือนนั่นล่ะ
โอ้อยู่เฮือนหมองเก่านี่นะ
เฮือนี้ล่ะ
ตะกี้
โอ
เฮือนี้ล่ะมันเว้านั่น้ตะกี้อยู่บางบ่อมันว่าจะได้กลับมาอยู่นี้มัน
เติงตั้ง
อืม
เว้านั่น
เติงตั้งเติงตั้งเติงตั้งอยู่
บางบ่อน้ำสิโตพุ่นแล้ว มันก็ยังน้อยอยู่
ได้ยินเสียงอะ เอ้ยเสียงจานเสียงหันเสียงนี่นั่นหลายรอบแต่ตะกี้
ครับ
หลายรอบก็คือรวมเดี๋ยวมือนึงเลยจะนอนบ่หลับ
อ่า โอ้เอสโซนอนบ่หลับเลย
จะนอนเที่ยงคืน
อืม
นอนบ่หลับ ฮอดเที่ยงคืน ตัวนี้แม่บอกว่าเป็นหยังอ่ะนี่ บ่มีหยังเดี๋ยวแม่ นอนต่อไปเอ้า
อืม
นอนบ่หลับแล้ว
แต่ว่าเอสโซได้ยินเสียงต่างๆต่างๆก็เลยนอนบ่หลับ
เสียงสาร
อีแม่ได้ยินนำบ่อันนี้
เสียงสารโซ
ก็ บ่
บ่ได้ยินนำเลย
ก็ได้ยินอยู่แต่ว่าเนาะ ก็ นักนอนแห้งอะ
อืม
เมื่อย ก็เลยนอนไปเลย กะ อัน วันนี้ก็บ่มีหยังมาก กะ นั่งเฮ็ดนอนเล่นฮะ ก็นอนบ่หลับกะ เอาไปมาก็หลับเองมื้อนี้
เออก็เลยรับเองเลย
บอกอันนี้ว่าเป็นจ้องอยู่กองน้อยตะกี้อยู่บางบ่อ
มื่อน่ะตาพันจะมาให้โชคให้ลาภบ่อันนี้บ้านเลขที่เอสโซนั่นเนาะ
บ่รู้ครับ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ก็เอา
เลขที่88ครับ
อืมอีแม่อายุเท่าใด
44
อีแม่อายุ44เอสโซอายุ9ขวบ
ครับ
อืม
อีพ่อนั้นบ่ฮู้
เอออีพ่อบ่ฮู้เนาะอีพ่อบ่ได้ฝันเนาะอีพ่อบ่ได้อยู่นำเนาะนี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางของน้องเอสโซเด้อครับเด้อ
อีพ่อฝันอยู่ตอนตะกี้
บ่แม่นได้ฝันบ่ได้หยังครับเนาะน้องเอสโซเพิ่นก็เห็น ประสบการณ์จริงๆเนาะครับเนาะเพิ่นก็มีตัวเลขแนวทางเป็นเลข88เป็นเลขบ้านเด็กที่นะครับเนาะก็เป็นเลขอายุของคุณแม่ของน้องเอสโซ44 ปีนะครับถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับเด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่1กันยายน2564นะครับแอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับเด้อ การลงทุนก็มีความเสี่ยง 100% เนาะครับเนาะก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีและตลอดไป ขอให้โชคโชคมันๆกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ